เข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดหมูหวาน แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้องค่ะมาค่ะมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องค่ะ แม่สมศรีกระทะแตกค่ะ เข้าครัวค่ะเฮ็ดกับข้าวถ่าเด็กน้อยกับพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิงเด้อค่ะเด้อมาเบิงค่ะ มาเบิงนำกันค่ะ แม่สมศรีเข้าครัวค่ะ บ่มีเด้อค่ะหน้าปากซอยอาหารถุงอยู่เมืองนอกบ่มีเด้อค่ะ อยากกินอีหยังก็ต้องเฮ็ดเอาเองค่ะเฮ็ดเอง ถ้าบ่เฮ็ดเองก็ต้องไปซื้อ แต่ว่าไปซื้อก็บ่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แซ่บส่ำที่เฮาเฮ็ดเอง อยู่เมืองนอกเมืองนาก็สิยากอยู่เด้อค่ะ อาหารการอยู่การกินแต่เฮาอยากกินนี่ อาหารอีสานเฮาต้องเฮ็ดเองเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาไปเข้าร้านนี่ <laughs> เฮาสู้ราคาบ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันบ่มีหน้าปากซอย อยากกินนั่นอยากกินนี่แล่นไปหน้าปากซอยแล้วได้เลยอยู่เมืองนอกบ่มีเด้อค่ะหน้าปากซอยบ่มีอิหยังขายเด้อค่ะเด้อ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอาเองค่ะ สิทอดหมูหวานค่ะพี่น้องค่ะ ทอดหมูหวานให้เด็กน้อยค่ะ ทอดถ่าเขากลับมาจากโรงเรียนเด้อค่ะพี่น้อง หมูหวาน ข่อยมักไว้สี่ชั่วโมงค่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยสะอ่อน ข่อยใส่แป้งกับงาโรยลงไป มื้อนี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะตั้งกล้องตั้งกล้องผิดมุมนะคะ พี่น้องค่ะให้ทอดหมูหวานค่ะ ข่อยทาให้น้ำมันมันร้อนค่ะ พี่น้อง ข่อยสิใส่หมูหวานนะเด้อพี่น้องค่ะ น้ำมันร้อนไปบ่นี่ โอ้ยร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้ว ทอดใส่หม้อเด้อพี่น้องค่ะ หมูหวานข่อย หมูหวานบายแม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันว่าสิกินได้บ่ มาเบิ่งกันว่าสิกินได้บ่ สีสิกินได้บ่น้อว่าติ
There's a fire in there, just one second.
สีเป็นตากินอยู่ตัวนี่แหมพี่น้องคะหมูหวานข่อยมาเบิ่งค่ะ หมูหวานกินกับอิหยังวะติพี่น้องมาเบิ่งว่ากินกับอิหยัง สิให้เจ้าเบิ่งค่ะมื้อนี้ค่ะ กินกับแกงหน่อไม้คือเก่าค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าร้อนมากค่ะ โอ้ยควนพุ่นน่ะ หอมทั่วบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมูหวานข่อยก็สีงามอยู่เด้อพี่น้องเห็นว่ามาเบิ่งค่ะ หมูหวานข่อย เอาให้มันสีเหลืองๆอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันค่อยสิตักออกเนาะใส่น้ำมันบ่หลายเด้อค่ะมื้อนี้ใส่น้ำมันบ่หลาย ใช้น้ำมันมะกอกพุ่นเด้พี่น้องค่ะ ทอดด้วยน้ำมันมะกอก หมูหวานข่อยค่ะพี่น้องค่ะ สีก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง สีก็โอเคอยู่ค่ะ ทอดคันทอดโดนแล้วมันสิแข็งเนาะพี่น้องแม่นบ่คะ ใส่น้ำมันบักกอกพุ่นเด้อทอดนี่พี่น้องค่ะโรยงาก่อนที่จะทอด โอ้ยสีงามคักค่ะ มาค่ะมามากินข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ หมูหวานกับ แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้องค่ะมาค่ะมา ป๊าดทอดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งสีหมูหวานข่อยค่ะ พี่น้องเป็นตาแซ่บค่ะค่ะ ตักออกจากกระทะร้อนๆเอามาซับกับน้ำมันค่ะซับให้น้ำมันออกเนาะโอ้ยพี่น้องข่อยสะออน หมูหวานข่อย ป๊าดสีคือเป็นตาแซ่บแท้ กำลังทอดอีกกระทะหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมามากินข้าวนำกันค่ะ หมูหวานว้ายพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยคันมีกับข้าวคันมีข้าวเหนียวนี่คือสิเข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดหมูหวานข่อย โอ้ย